สวัสดีครับพบกับผมต้นนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดึงข้อที่ถูกวิธีมาให้แบบทำไม่ถูกวิธีครับ แบบปกติก็จะทำกันเห็นเขาทำกันไม่ถูกวิธีเยอะมาก แต่วันนี้ผมจะมาสอนครับตามที่เขาขอนะครับทำดึงข้อแบบถูกวิธีดึงยังไงครับก็มาดูกันเลยครับ ก็วิธีการดึงข้อที่ถูกวิธีสำหรับผมที่ผมทำกันนะ ก็จับถ้าเป็น บาร์โหนสูงจะดีมาก แต่ผมไม่มีครับก็เลยได้ใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็จับ ประมาณนี้ครับไม่ต้องไม่ต้องแบบโอ้โห กว้างมากเกินไปนะครับสำหรับคนที่แบบกล้ามเนื้อน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยครับเราก็จับแค่ประมาณนี้พอนะครับจับ เสมอประมาณนี้ครับดังนั้นวิธีการดึงคือดึงขึ้นให้สุดให้มันเสมอกับคางเราเลยเวลาลงเราก็ลงลงให้สุดไม่ใช่ไปแบบ อย่างนี้อย่างนี้ไม่ถูกนะครับ วิธีการทำอย่างนี้คือเราแทบไม่ได้ได้อะไรเลยครับแล้วเราเหนื่อยทิ้งเฉยๆครับก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ จับถ้าเป็นปลาโหนสูงจะดีนะครับ แต่ผมไม่มีครับอ่าลองดูนะครับ อ่าดึง
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh.
ผม
Hey, I ain't never giving up.
จะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการดึงข้อที่ถูกวิธีครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Bye.